สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ สำหรับข่าวต้อนรับวันที่ 1 มิถุนายน คงจะเป็นข่าวไหนไปไม่ได้นอกจากจะเป็นข่าวของแมท ภีรนีย์นะคะเซอร์ไพรส์แมท ภีรนีย์เปิดตัวแฟนพร้อมสวมแหวนแต่งงานแล้วค่ะ ก็รู้อีกทีก็มีสามีเลยนะคะ แห่ยินดีกันทั้งโซเชียล แมท ภีรนีย์ถูกขอแต่งงานแล้ว สยบดราม่าเป็นมือที่ 3 ซุปตาร์ เป็นข่าวดีเซอร์ไพรส์รับรุ่งอรุณของวันที่ 1 มิถุนา 2567 เมื่อนางเอกสาวแมท ภีรนีย์โพสต์คลิปนาทีซึ้งถูกหนุ่มหล่อคมเข้มเซอร์ไพรส์มอบช่อดอกไม้และแหวนเพชร โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า มีรักก็อยากจะมั่นคง ซื้อ 3 ตัวตรงก็อยากจะถูกบ้าง งงเหมือนกันนะ วงเล็บอีโมจิรูปหัวใจสีแดง ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีของเพื่อนพ้องน้องร่วมวงการและแฟนๆ ที่นอกจากจะเซอร์ไพรส์ที่แมทซุ่มมีหวานใจตัวจริงเสียงจริงแล้วยังเปิดตัวพร้อมข่าวดีอีกด้วยโหท่านผู้ชมคะถือเป็นข่าวดีต้อนรับวันที่ 1 มิถุนาเลยจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่าแมท ภีรนีย์นั้นแอบมีหวานใจแล้ว มารู้อีกทีก็สวมแหวนแต่งงานเสียแล้วค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวด้วยนะคะ ขอให้รักกันนานๆตลอดไปค่ะ